สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk หนึ่ง กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า The Mimic Maze กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า Kaito's Curse ครับ ด่านนี้เป็นด่านสั้นๆ คลิปก็เลยสั้นๆตามครับ รอโหลด มาแล้ว ในด่านนี้มีคุณมีเพียงแค่สามชีวิตเท่านั้น เมื่อกี้ผีผ่านนะ นี่ทางออกครับ อันนี้ไคโตะที่กำลัง เอ่ม เป็นน่าจะเป็นตัวจริงนะ ภารกิจของเราคือการไป อุ๊ย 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 ออกมาก็โดนซูมเลยเลย อุ๊ยวนด้วย ภารกิจของเราคือให้ไปตามหาผีเสื้อสองอัน เอ้ยให้ไปหากุญแจและเปิดกล่อง เพื่อเอาผีเสื้อทั้งสองอัน คือผีเสื้อสีดำกับผีเสื้อสีขาว อย่างแรกเราจะไปเอากุญแจที่หนึ่ง ซึ่งเราต้องไปทางนี้ เห็นบ้านหลังนั้นไหมครับ เข้าไปเลย วิ่งไปเลย กุญแจที่หนึ่งเนี่ย เราต้องไปไขที่บ้าน บ้านที่เราไปเอาดาบถ้าเป็นมิมิกทั่วไปนะ นั่นไง โดนซูมละ โชคดีไปที่ตรงไฟพอดี ทางไหนเอ่ย ทางนี้ ทางนี้ ผีไปทางนู้น แล้วก็วิ่งไปต่อเลย หาบ้านให้เจอก่อน บ้านอยู่ใกล้ๆนี้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว อันนี้เป็นกล่องที่สอง โดนซูม โอเคถึงบ้านแล้ว ผีทางไหน ทางนี้ วิ่งไปเลย นี่ครับบ้าน เราจะเจอบ้านตรงนี้ เป็นบ้านที่เราไปเอาดาบ แต่เราก็รอบนี้เราแค่ไขครับ ประตู เอ้ย ไขตู้ นี่ครับ วิญญาณสีดำกล่องแรก เดี๋ยวเราไปเอาวิญญาณ เอ้ย เดี๋ยวเราไปเอากุญแจสองทางนี้กันเลย ซึ่งเราต้องวิ่งออกมาทางขวาถ้านับจากบ้าน เห็นตรงนี้ไหม ผิด จะไม่โดนซูมนะ ไป เดินกลับ เหนื่อยอ่ะ สมัยเมื่อก่อนด่านนี้มีหกชีวิตนะ แต่ตอนนี้เขาปรับเหลือสาม มันง่ายเกินไป ระยะการมองเห็นของผีนี่คือทั้งแมปเลยนะ แล้วต้องท้าทายหน่อย เพราะผีอยู่อีกตั้งไกล กว่าจะมาถึงเราครับ ทางไหน อันนี้ไงทางนี้ ใกล้ถึงกระแจ เอ้ย ใกล้ถึงกุญแจแล้ว เอ้ย ใกล้ถึงกล่องแล้ว พูดผิดอีกละ ไปเลยได้ไหม คือมันเสียวผีหันมา ผีก็อยู่ใกล้นี้ด้วย ไปเลย ครับ วิญญาณสีขาว เดี๋ยวเราเอาไปเผากันเลย ที่เผาแรกตรงนู้นนะ เห็นไหม อ้าว โดนสุดอีกละ ผีก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ ย้ำนะครับ ระยะการมองเห็น เห็นทั้งแมปเลยนะผีอ่ะ ตาเราไม่ดีแต่เห็น แต่ผีเห็นเรานะ เนี่ย ไปทางนู้น รอซาซาหายไป ไปเลย อันนี้เป็นแบ็คสปิริต หรือคอเลคเตอร์วิญญาณสีดำ เอ้ย วิญญาณสีดำอยู่อ่ะ วิญญาณสีดำ ถึงแล้ว รอผีมา มีใครเห็นผีบ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไม่เห็นเลยเนี่ย อ๋อ นั่นไง มาละ ไป ไปเลย จุดนี้ใกล้ที่สุดละ วิ่งไปเผาเลย ตรงนี้เป็นวิญญาณสีขาว White Spirit หรือ Spirit ครับ ไป วิ่งกลับ ไม่ต้องกลัวครับ เผาเลย ผีอยู่อีกตั้งไกล แมปนี้กว้างครับ เป็นวงกลม แบบนี้เป็นวงกลม มาแล้ว รอซ่าซ่าหายไปก่อน หายไปแล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปทางออกเลย ทางออกจะอยู่ทางนี้ เนี่ย ทางนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะเปิดออกแล้ว มีดวงตาด้วย ไป เข้าไปเลย นี่ครับ You are now free of the curse ครับ ซูชิ แล้วก็เพลงประดับ หนึ่งนะ มันแปลว่าอะไรอะ ว่า ตอนนี้คุณปลด คุณ ตอนนี้คุณปลดออกจากคำสาปแล้ว เดี๋ยวงั้นเราไปดูตะเกียงที่ได้กันดีกว่า มาดูกันว่าตะเกียงที่ได้นั้นจะเป็นตะเกียงแบบไหนกันนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ ตะเกียงที่ได้มาจากด่าน Kaito's curse ครับ เป็นตะเกียงตัวในด่านคือไคโตะเลย แต่แสงส่วนใหญ่เป็นแสงสีขาว ไม่ค่อยสว่างมาก แต่ส่วนใหญ่ระยะความกว้างของแสงเนี่ยใช้ได้เลยครับ ถ้าได้มาก็คุ้มครับ ซึ่งแสงจะคล้ายๆตะเกียงนี่เลยโมเตะ แต่อันนี้จะดูขาวกว่า เทียบกันได้เลย หรือไม่รู้ว่าเท่ากันไม่รู้นะ นี่เห็นไหม ดูดีไซน์ดิ อู้งามเลิศครับ มีหมวก มีผม มี เอ่อ ไม่ใช่ มี ทำไมฟันเหลืองจังเลยเนี่ย แปรงฟันบ้างปะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ดีไซน์โดยรวมครับ ถือครับว่า ถือว่าดีครับ ดีไซน์ส่วนใหญ่ ถือว่าดีมากเลย เอ่อ เป็นไงกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้ทางช่อง psk หนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของทางช่อง psk หนึ่ง ครับ วันนี้ทางช่อง psk หนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ